สวัสดีครับวันนี้เสโนดไทยแทรกเตอร์มาเทปูน ปูนคอนกรีตที่บ้านปราสาทนะครับ วันนี้ก็มีสมาชิกสภาเทศบาล ก็มาดูแลนะครับช่วยดูแล งานก่อสร้างนะครับสทแดงเฉลียวรำแล้วก็พี่ดีของน้องๆนะครับก็มาช่วยปาดปูนนะครับนี่ ขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ งานปูนก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับวันนี้ ฝนฟ้าก็อากาศดีมาก เราต้องช่วยกันนะครับการทำงาน ให้สะดวกสบายไหลลื่นนะครับ ลักษณะงานก็ไม่มีอะไรมากครับก็ใช้รถ มิกคอนกรีตของแท่นปูนเบสแพ็คคอนกรีตนะครับ ปกติเราก็ใช้ บริการของเขาเป็นประจำนะครับวันนี้ส่งเจ้า เอฟ เอ็กซ์ แซด สามสองศูนย์ มานะครับ ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ เราช่วยกันดูดูนะครับ นี่หน้างานก็เป็นอย่างนี้นะครับประมาณนี้แหละ อ่าไปเรื่อยๆนะครับ มา อ้าววันนี้นี่ โอ้สมาชิกเทศบาลเข้ามาทำงานเองเลยวันนี้โอ้ ลงมือเอง สงสัยจะได้กินต้มไก่ อ้าวอ้าวอ้าวทำไมปาดอย่างนี้ล่ะลูกพ่อใหญ่ โอ้ อันนี้อันนี้เที่ยวที่สอง อันนี้สามอ๋อ มาเร็วมาแรง สาม อ่ะโอเค อ้าวผ่านไปแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็เที่ยวที่สามแล้ว สามเที่ยวแล้วนะครับเนี่ย อ่ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเสโนดไทยแทรกเตอร์ครับ